สวัสดีครับ มาพ้อเส้นใหม่ครับ เส้นเมื่อกี้เกรดไว้เฉย พอดีป๋าเหลามากับลูกสาว โอ้ เจองานยาก โอ้ น้ำมันคือออกแฮงแท้
ออกไหนวะ
ฮะ
ออกไหนวะ
เบิ่งไหล ไหลลงเลยเด้นี่ มันไหลจริงบ่
บ่
แบบไปอีก
เห็นบ่
เห็น
ไหลออกไหน
เอ้ย ปั่นริ้วๆๆๆ อยู่นั่น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ต้องเช็ครถก่อน เดี๋ยวมันสิห่าง เห็นปะ โอ้ นี่ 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 สงสัยมันบ่แน่นว่ะ คุณมันออกตัวเทิง ป๋าเหลา มันออกตัวเทิง มันไหลมาตัวเทิงเทิง แม่นตัวนั่นแหละ ผมเห็นมันไหลมานำทางแล้ว ผมว่าแต่เจ้าเห็น
ลูกยางมันแตก
เอาขันแน่นอัดเขาอยู่เบิ่ง โอ้ย เพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นนอนอยู่ห่มเว้ย <laughs> คืออัดเขาก็อยู่ดอก เอาละวะ พอแล้ว เซาไหลแล้ว
ยางมันขาด
เออ ลูกยางมันขาด เพิ่นมาบ่หัน เพิ่นว่า หน่วยงานใดครับมาเฮ็ดนี่ กรมชลประทานบ่เพิ่นว่า ผมว่าสิขอลาดยางนะเพิ่นว่า โอ้ โอ้ หายแล้วครับ โอ้ แต่ว่ายากครับพี่น้อง เบิ่ง นี่แต่หิน ถนนมันงอขึ้นไปหั่นครับ แต่ว่าน้ำมันเซาะหินมันโผล่ครับ ยากเลยเด้นี่ สิต้อมเอาดินขึ้นมาจั่งใดนี่ อันดับแรกป๋าเหลาแกจะเกรดเอาหญ้าก่อนครับ แกจะเทาะร่องข้างจักแบบใดดอก ก็มันเป็น อิหยังวะ โครงการแค่เกรดกับบดอัดครับ ปรับสภาพหน้าดินซื่อๆ เกรดบดอัดซื่อๆครับ มันไม่ได้เสริม ไม่ได้เสริมลูกรังครับ ไอ้แต่หิน หินมันโผล่เลยครับ นี่ครับ แกก็จะปัดเอาหญ้าออกก่อนครับ ขอบๆ แล้วแกก็จะเซาะเอาดินขึ้น เมื่อกี้ก็ไปเกตมาเส้นหนึ่งครับ แต่ว่าแกกับมาผู้เดียว โอ้มากับลูกสาวครับ คนงานแล่นดินครับวันนี้ ซุ่มแล่นดินอยู่บ้านก็แล่น มาเฮ็ดทางก็เลยมานำลูกสาว บ่มีคน อันขับรถบดรถน้ำดูดน้ำดูดหยังให้ ก็สิยากจักหน่อยครับ ช่วงนี้ก็จักสิไปไสพี่น้องก็อยู่นำป๋าเหลาคือเก่าครับ แกจะเกตเอาให้มันเป็นแบบไล่ทางก่อนนะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าแกสิเฮ็ดแบบไหนนะครับ แต่ว่าแกก็สิปัดเอาหญ้าออกก่อน ให้มันเป็นขอบก่อน แกจังสิตักเอาขึ้นมา โอ้ โอ้ อ๋อ ลองเลิกปะนี่ โจกเอาดินจังไดมาใส่บัดนี้ เบิ่งครับเป็นร่องน้ำมันเซาะ งานนี้งานกระดูกแล้วครับ เส้นนี้ คือสิส่งยากๆครับพี่น้อง เพิ่งขึ้นไปหุ่นมีแต่น้ำเซาะเลยน้ำเซาะทางเบิดเลย โอ้ เอาถอยหลังพุ่น ทางเทิงมันยางยากเลยวะ นี่หินเลยครับ เรียบร้อยบ้านเรา เบิ่งครับไม่ เส้นนี้ยากเลยครับ โอ้ย หักครึ่งซะเนาะรถเมล์เรา เออ อย่าเบิ้งพี่น้อง ให้เราแบบไรนี่ พูดแล้วครับ ว้าว ตำที่เดียวอยู่เลยครับ <laughs> โอ้ ตำที่เดียวอยู่เลยครับบ่ไปเลยพี่น้อง โอ้ โหเป็นตะลิตนนะบ้านนี้ เป็นตะลิตนรถแต่พี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะสั่นเบิดคันเลย นี่แหละครับ มองง่ายก็พอได้ครับ แต่มองยากนี่ก็ ยากส่ำใดก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วครับโอ้ตายตายตาย เบิ่งทีล่ะ น้ำมันไหลโศกลงมาแต่พุ่นมาเนี่ยโอ้ ตำมาเดียวรถเกียร์หยุดจึกเลยเนาะ ไปแล้วเจ้าเอียงแห้งให้มันเฉียงแห้งเลย มันต้องเฉียงแห้งเลย เออ มาทางไหนบอยทางนี้ โอ้ยจะเกียร์เอาหยาวกัน มองนี้บ่มีหยาครับ <laughs> โอ้ยลีตวนรถเลยบาทนี่พี่น้องลีตวนหอดคน รถเฮาก่อนก็ส่งสิเก่าแน่ครับก็ตามสภาพ โอ้ตายตาย ให้เกียร์เอาหยาวก่อนครับว่าซั่น ไปตำหินกับโฟงดงกันเด้อพี่น้องนี่ มันก็บ่คือรถใหม่เขาแล้วครับ เอ๊ะน็อตรอบหน้าปลาเราเฮานี่ หลวมบ่ โอ้น็อตล้อหลวมอีหลีครับ ยางหน้ากับยาง10 ล้อครับพี่น้องโล้นๆนี่ล่ะเอ้า เมียนเฮา ที่จริงอยากให้มันออกดีมันต้องเอามาทางไหนจังหน่อยครับให้มันเอียงแห้งๆมันสิปัดออกทางไปเลย แล้วก็ เอาที่สะดวกครับ เอาที่สะดวกมาแล้วเหรอครับ ไม่ขึ้นไปผุนแห้งจังมาเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราไปถ่าขึ้นเบิ่งให้มองหินหินแห้งๆพี่น้อง โอ้ เส้นนี้กระดูกเลยครับพี่น้อง เส้นนี้งานยากเลยป๋าเหลา สิต้อมดินจั่งใดจนสิมาถมอันนี้ได้บัดนี้ นี่ครับเจอหินก็ต้องหลบครับบ่หลบบ่ไหวครับรถเฮาสู้บ่ไหว เส้นนี้ประมาณ700 เมตรครับ แม่งขวนออกเลยวะ โอ้ยแล้วพี่น้องขึ้นไปพุ่นอีกแล้วเดี๋ยวหน่อย โอ้ทางไหนหินครับบัดนี้ ช่วงเกตกลางเด้มันจะไปถึกหินบัดนี้ พูดอะ ทางโน้นพูดแห้งหินครับพี่น้อง ไปขึ้นไปเบิ่งหินทางเทิงพุ่นได้จักหน่อย หินคักเลยตัวเทิง เบิ่ง เกตโดนไม่ได้นะครับครับ โดนนี่จึกหยุดเลยเลยเนี่ย มึงครับ ตายแท้พี่เราบ่เนี่ย โผล่ไม่โผล่ดูนี่ครับ ยากนะครับนี่ เบิ่งครับ แล้วเบิ่งตัวเทิงครับ ก็ยากยากแน่อยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปกลับรถแล้วครับ โอ้ เส้นนี้บ่หมูครับพี่น้อง หนักหนาเลยบาดนี้ เอาดินใส่เนาะ มาถมหินบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอเค คือบ่มา เอ๊ะ เรามาจอดนำผมอีก พุ่นแม่เอาไปพุ่นน่ะ เอาลงไปพุ่นเลย พุ่นหม่องจอดรถอยู่พุ่น แกก็จะกลับไปพุ่นแหละ เป็นเฮ็ดยากแท้จง เฮ็ดยากเด้นี่
ไม่เหลือบ่
โอ้ เส้นนี้แหม หินอย่างคักเลยนี่ นี่แหละครับ หม่องยากก็ยาก หม่องง่ายก็ง่าย ยากส่ำใดก็บ่มีไผฮู้นำดอก มีแต่ผู้เฮ็ดนี่ล่ะฮู้ เฮ็ดไปแล้วแล้วบ่เรียบก็ว่าอีก เอ้ย คือเฮ็ดบ่เรียบ โอ้ มาเบิ่งยามเฮ็ดหน่อยเด้อครับ เออ ยาก กินยากหม่องนี้ โอ้ เบิ่งทางครับพี่น้อง ป๋าจง ป๋าจง โอ้โห น้ำมันเซาะไหมพี่น้อง โอ้ ว้าว อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ